สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เครื่องกลไฟฟ้า1นะครับ Electrical Machine วันนี้เป็นหน่วยที่2นะครับ เป็นเรื่องของคุณลักษณะของเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Characteristic of Direct Current Generator นะครับ เป็นคุณลักษณะของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงสำหรับวันนี้นะครับ คุณลักษณะวันนี้จะพูดถึงในเรื่องของตัวนี้เลยครับ หัวข้อแรกในหน่วยที่ 2 นั่นก็คือ armature reaction นะครับ armature reaction แน่นอนครับมันต้องเกิดที่ armature แน่นอนนะครับ ในเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง armature reaction คืออะไรนะครับ ก็คือเส้นแรงแม่เหล็ก ที่เกิดจากกระแสอาร์เมเจอร์ซึ่งมีผลกระทบต่อเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็ก เป็นเหตุให้นะครับทำให้แรงดันไฟฟ้าที่ขั้วของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยลดลง ทำให้แรงดันไฟฟ้าที่ขั้วลดลงนั่นเองนะครับ ปฏิกิริยานี้เป็นอย่างไรนะครับ reaction มาดูกันเลยต่อเลยนะครับ มาดูรูปนี้กันเลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของขั้วแม่เหล็กนะครับขั้วแม่เหล็ก ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยตรงขั้วเหนือและขั้วใต้นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะถ้าเป็นตัวจริงๆก็เรียกว่า pole core นะ pole core ส่วนตรงตัวนำนี้นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นกากบาทข้างบนนี้จะเป็นจุด แสดงว่าเป็นตัวนำนะครับ ที่มีกระแสไหล ตัวนี้ไหลเข้า ตัวนี้ไหลออกนะครับ ตัวนำนี้เรียกว่า pole winding นะครับ ถ้ามีกระแสไหลก็จะเกิดที่พันอยู่บน pole core นะครับ ก็จะทำให้เกิดขั้วแม่เหล็กขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือและขั้วใต้ตรงนี้ ซึ่งทำให้เกิดเป็นเส้นแรงแม่เหล็กด้วย เส้นแรงแม่เหล็กนะครับ หรือแรงเคลื่อนแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยครับ เส้นแรงแม่เหล็กพุ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับนะผ่านกลมๆนี้ก็คือ armature นะครับ อันนี้พูดไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อความตรงนี้นิดนึง ข้อความตรงนี้เขียนแสดงเส้นแรงแม่เหล็กในช่องว่างอากาศนะครับ ระหว่างขั้วเหนือและขั้วใต้ ซึ่งเกิดจากกระแสของขดลวดสนามแม่เหล็ก ในตอนนี้ บรรทัดนี้นะครับก็คือ neutral plane นะครับ neutral plane เป็นแกนที่ไม่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าในตัวนำ ตรงอาร์เมเจอร์เลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือ rotation ก็คือการหมุนของเครื่องกำเนิด หมุนตามเข็มนาฬิกา ในลักษณะนี้นะครับ เส้นแรงแม่เหล็กนี้ ก็จะเขียนเป็นเวกเตอร์ F ตัวนี้นะครับทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็ก เวกเตอร์ F แทนทิศทางของแรงเคลื่อนแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็ก นะครับ แรงเคลื่อนแม่เหล็กนะครับหรือแรงแม่เหล็กก็ได้หรือเส้นแรงแม่เหล็กหลักก็ได้นะครับประมาณนี้ ก็จะได้เวกเตอร์ F ตัวนี้ขึ้นมาครับทำมุมตั้งฉากกับ neutral plane เป็น 90 องศานะครับทำมุมตั้งฉากเลย นะครับสำหรับภาพนี้ เกิดเส้นแรงแม่เหล็กนะครับส่วนกลมๆนี้ ยังไม่ได้เขียนให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวดูรูปต่อไปครับเพราะว่าไม่ได้ แสดงพร้อมกันนะครับ สำหรับภาพที่2นะครับ อันนี้กลมๆนี่คือ armature นะครับ armature ก็จะมีขดลวด armature ด้วยนะครับ ขดลวด armature มีทิศทางการไหลกระแสของกระแสนะครับมีไหลเข้าและไหลออก การไหลเข้าและไหลออกของขดลวด armature ก็จะทำให้เกิดเส้นแรงแม่เหล็ก ขึ้นรอบๆตัวนำ ทำให้เกิดขั้วเหนือและขั้วใต้ ของส่วนของอาร์เมเจอร์นะครับตามนี้ นะครับ ในตรงนี้เนี่ยก็จะเกิด เวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ FA นะครับ FA ก็คือ A ก็คือบัตร A10 นั่นเองนะครับแทน ขนาดและทิศทางของแรงเคลื่อนแม่เหล็ก เป็นลักษณะนี้ ซึ่งเวกเตอร์ FA เนี่ยนะครับจะอยู่ในแนวดิ่ง ครับ เราได้2เวกเตอร์แล้วนะครับเวกเตอร์ F แล้วก็ FA ภาพที่ 1 และภาพที่ 2 นะครับเอามาไว้ ข้างๆกันเป็น A และเป็น B นะครับ ภาพ2ภาพนี้เป็นเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าแยกภาพให้เห็น ชัดเจนว่าเส้นแรงแม่เหล็กมันเกิด เป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนที่ อยู่กับที่และส่วนที่หมุนนะครับ พอ เป็นภาพที่3นะครับเอามาเกิดมารวมกันแล้วนะครับ ทำให้ เส้นแรงแม่เหล็กทั้งที่ เส้นแรงแม่เหล็กหลักแล้วก็เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นบนอาร์เมเจอร์เนี่ยทำให้ เกิด แกน neutral ใหม่นะครับแกน neutral ใหม่ก็คือ neutral plane นะครับ เบี่ยงเบนไปเป็นลักษณะนี้ครับไอ้ดำๆนี่คือแปรงถ่านนะเป็นแปรงถ่าน จากภาพที่ 1 ภาพที่2นะครับเป็นภาพที่3เนี่ย ก็จะได้เป็นว่า ภาพที่ 1 เป็นเวกเตอร์ F ใช่ไหมครับภาพที่ 2 เป็นเวกเตอร์ FA นะครับ ก็ ผลรวมทางเวกเตอร์ F กับ FA ก็จะเป็น FO FO คืออะไรดูกันต่อครับ FO ก็คือผลรวมระหว่างเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็ก นะครับและเส้นแรงแม่เหล็กของอาร์เมเจอร์ เป็นเหตุให้เส้นแรงแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กรวมนะครับ resultant flux FO นั่นเอง นะครับ เป็นเส้นแรงแม่เหล็กรวมนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า สิ่งที่ เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นทั้งสองที่เนี่ยทำให้เกิดแกนนิวตันใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวมาดูเจาะไปลึกในอาร์เมเจอร์ครับ ทีนี้ จากรูปสักครู่นี้ภาพที่3นะครับก็จะมาเป็นภาพที่4ตรงนี้ นะครับ แสดงภาพที่4เนี่ย ภาพนี้นะครับตามที่เมาส์ชี้เนี่ย ก็จะเห็นว่า แกนของนิวตันเนี่ย มาอยู่ในตำแหน่งนี้ละนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นบนตัวนำรอบๆตัวนำของขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับตามนี้ นะ ซึ่ง ตรงเนี้ย ขณะเนี้ย มันก็จะเกิดตรงนี้เกิดขึ้นครับ เมื่อกี้สักครู่นี้คือ FA FA มาจากไหนนะครับ FA ก็มาจากตัวนี้เลยครับ มันจะเกิดเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น FD นะครับ เวกเตอร์ FD กับ FC นะครับ FD คืออะไรนะครับ FD ย่อมาจาก Demagnetizing of the armature MMF นะครับ แรงเคลื่อนแม่เหล็ก magnetizing ของ armature นะครับ ตัวนี้ มัน เวกเตอร์ตัวนี้มันคล้ายๆว่า สวนทางกลับไปเลยนะครับ สวนทางกับเส้นแรงแม่เหล็ก เส้นแรงแม่เหล็กหลักนะครับ แล้วก็ FC นะครับ cross นะ cross นี่ขวางแน่นอน cross magnetizing of the armature MMF นะครับ แรงเคลื่อนแม่เหล็ก cross magnetizing ของ armature นะครับ สักครู่นี้ นะ มีตัวย่ออยู่นิดนึงนะครับ ก็คือ MMF นะครับ MMF นะครับ ย่อมาจาก Magnetomotive Force นะครับ หรือว่าแรงแม่เหล็ก หรือแรงเคลื่อนแม่เหล็กนั่นเอง นะครับ ตอนนี้มีเวกเตอร์เกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ 2 ตัวครับ 2 ตัว ก็คือ FD แล้วก็ FC จากภาพนี้นะ จากภาพนี้ ภาพที่ 4 นะครับ ไปต่อครับ ก็ขอขยายความว่า FD กับ FC มันคืออะไรนะครับ ไม่ใช่แฟนคลับนะครับ ตรงนี้นะครับ FA เนี่ยคือผลรวมนะครับผลรวมของ FD กับ FC แรงเคลื่อนแม่เหล็กของ armature นะครับ FA ตัวเนี้ยแบ่งได้เป็น 2 ส่วนก็คือเวกเตอร์ FD FD เนี่ยครับ demagnetizing เนี่ยมีทิศทางขนาน กับแนวแกนของขั้วแม่เหล็กขนานนะครับ แต่ว่าทิศทางมันสวนทางกันนะ อันที่2เนี่ยเวกเตอร์ FC นะครับมีทิศทางตั้งฉากกับ แนวแกนของขั้วแม่เหล็กนะครับ FC ก็คือ cross magnetizing นะครับ สองตัวนี้แหละครับที่ทำให้ เส้นแรงแม่เหล็ก หลักของมันเนี่ยลดลงนะครับ เพราะว่ามันทั้งย้อนศรแล้วก็ ขวางด้วยนะครับ มาดูกันต่อครับ จากสักครู่นี้นะครับFA ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี FD มันย้อนศรไปอย่างนี้นะครับ แต่ FC ซึ่งอยู่ในแนวนี้ไม่ได้เขียนมานะครับ ประมาณนี้ อันที่หนึ่งเนี่ยเวกเตอร์ FD นะครับ มีทิศทางตรงข้ามกับแรงเคลื่อนแม่เหล็กนะครับ ของขั้วแม่เหล็ก เรียกว่า demagnetizing นะครับ FD ส่วน เวกเตอร์ FC นะครับ มีทิศทางตั้งฉากกับเวกเตอร์ จะเป็นผลให้เส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็กเนี่ยบิดเบนไป เรียกว่า cross magnetizing สองตัวนี้นะครับ มาดูภาพนี้กันต่อครับ แสดงแปรงถ่าน <coughs> แสดงให้เห็นว่าแปรงถ่านเนี่ยมันเลื่อนจาก แกนนิวตัน ไปเป็นมุมเบต้านะครับ แกนนิวตันอยู่ตรงนี้นะครับ มุมเบต้ามาทางนี้นะครับ ลวดตัวนำทั้งหมดที่อยู่ภายใต้มุม2เบต้านะครับ เบต้าตัว B นี้นะ B มีรากนี่นะครับ ทั้งบนและล่างของอาร์เมเจอร์จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนแม่เหล็ก FD มีทิศทางตรงข้ามกับ กันข้ามกับ F เรียกว่า demagnetizing นะครับ ตัวนี้ สักครู่นี้นะครับ ก็เอารูปเมื่อสักครู่นี้มาล้อนะครับนี่ จะเห็นว่า จะเกิดมุมเบต้านะครับ ไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนำทั้งสอง ที่อยู่ในมุมภายใต้มุมเบต้าทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เป็น2เบต้านะครับ อันนี้คือ เส้นแรงแม่เหล็ก ที่เป็น FD นะครับ มาดูอีกรูปหนึ่ง ภาพนี้นะครับ ขอไข่นะ ขอไข่นะครับ ก็จะเป็น ขดลวดตัวนำขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ ทางด้านซ้ายและทางด้านขวานี่นะครับ ที่มีสัญลักษณ์การไหลของกระแสเข้าและกระแสออกและก็มี เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนำนะครับขดลวดอาร์เมเจอร์นี้ ซึ่งตัวนำพวกนี้ที่ซ้ายและขวาเนี่ย ไม่ได้อยู่ในนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตของมุมเบต้าเนี่ยหรือว่าอยู่นอกมุมเบต้า2เบต้านี้นะครับ จะทำให้เกิดนะครับ จะทำให้เกิดแรงเคลื่อน แม่เหล็กนะครับ cross magnetizing นี่นะครับ FC FC ตัวนี้นะครับมีทิศทางนะครับตั้งฉาก กับแรงเคลื่อนแม่เหล็ก นะครับ ของขั้วแม่เหล็กนะครับ F นะที่เส้นวิ่งมาเองนะจากขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือและขั้วใต้ ตรงนี้ก็เลยเรียกว่า cross นะครับมันขวางเนี่ยนะ cross magnetizing นะครับ หรือ cross ampere turn cross ampere turn ซึ่ง cross magnetizing เนี่ย มันจะทำให้ แรงเคลื่อนแม่เหล็กเนี่ย F ตัวนี้นะครับ บิดเบนไป นะครับบิดเบนไปแต่ว่าบิดเบนไปในทิศทางการหมุนของ armature นะครับ ก็ ทั้ง FC และก็ FD นะครับ ผลนะครับที่เกิดจากแรงเคลื่อนแม่เหล็กของ armature ทั้งสองประการก็คือ นะครับ กรณี cross magnetizing หรือ cross ampere turn เนี่ยทำให้ต้องเลื่อนแปรงถ่านไปจากตำแหน่งเดิมเป็นมุมเบต้า ในทิศทางเดียวกับทิศทางการหมุนของ armature และมีกระแสโหลดเปลี่ยนแปลงไปนะครับมุมเบต้าก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพื่อลดประกายไฟที่เกิดขึ้นที่แปรงถ่านนะครับ ส่วนกรณีของ magnetizing หรือ back ampere turn จะมีค่าเปลี่ยนแปลงตามกระแสโหลด และเนื่องจาก เส้นแรงแม่เหล็กของ magnetizing มีทิศทางตรงกันข้ามกับเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็ก ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็กลดลง ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ที่ได้มีค่าลดลงนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการหาค่า สามารถหาค่าได้ด้วยนะครับ การหาค่าแรงเคลื่อนแม่เหล็กนะครับ demagnetizing ต่อ1ขั้ว นะครับสำหรับ demagnetizing นะครับ ampere turn per pole นี้นะครับ มีว่าอย่างนี้นะครับการทำให้แรงเคลื่อนแม่เหล็ก demagnetizing ที่เกิดขึ้นใน armature หมดไปได้ การเพิ่มแรงเคลื่อนแม่เหล็กพิเศษหรือ ampere turn นะครับ หรือ extra ampere turn นะครับ กำหนดให้นะครับ Z ก็คือจำนวนตัวนำทั้งหมดบน armature <coughs> Z เท่ากับ 2T นะครับ T คือจำนวนรอบนะครับ ถ้า Z เท่ากับ 2 แสดงว่า พันรอบเดียวนะครับพันหนึ่งรอบคูณด้วย 2 I คือกระแสที่ไหลในตัวนำ บนอาร์เมเจอร์นะครับ I เนี่ย มีอยู่ 2 แบบนะครับ กระแส I ถ้าขดลวดบนอาร์เมเจอร์พันแบบ wave นะครับ IA หารด้วย 2 นะครับ ถ้าเป็นพันแบบ lap IA จะหารด้วย pole นะครับนะ กำหนดให้นะครับ IA นะครับคือกระแสทั้งหมดที่ไหลในอาร์เมเจอร์ เบต้า M นะครับมุมที่แกนนิวตันใหม่เป็นองศาทางกลนะครับองศาทางกล เพราะฉะนั้นจำนวนตัวนำทั้งหมดที่อยู่ภายใต้มุม2เบต้านะครับทั้งบนและล่างจึงมีค่าเท่ากับ4เบต้าแม็ก ส่วน360คูณด้วยจำนวนตัวนำนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็สรุปเป็น สมการหรือสูตรได้ดังนี้นะครับก็คือ การหาค่า แรงเคลื่อนแม่เหล็ก demagnetizing ต่อขั้วนะครับ ก็มีสูตรว่าอย่างนี้เลยครับ นี่เลย แอมแปร์เทิร์นนะครับ demagnetizing per pole เท่ากับ Z คูณด้วย I คูณด้วยเบต้า M หารด้วย360องศานี่คือ การหาสูตรหาค่านะครับ demagnetizing นะครับ ต่อมาก็คือเป็นการหา ค่าแรงเคลื่อนแม่เหล็กนะครับ cross magnetizing ต่อ1ขั้วนะครับ per pole นะครับ มีสูตรว่า นะ แอมแปร์เทิร์นนะครับ cross magnetizing per pole เท่ากับ Z คูณด้วย I ในวงเล็บนะ1ส่วน2 pole ลบด้วย เบต้าแม็กหารด้วย360วงเล็บปิด นี่คือการหา ค่าแรงเคลื่อนนะครับแม่เหล็กนะทั้งสองนะครับทั้ง dmax และก็ cross max นะครับ ก็อันนี้ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ นะ ตั้งแต่เริ่มต้นของ armature reaction ก็ พอสรุปได้ใจความว่า ปฏิกิริยานี้ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วเนี่ยลดลง นะครับเกิดจากสาเหตุ ที่ ภายในนะครับก็คือเกิดจากเส้นแรงแม่เหล็กนั้นมัน มีทิศทาง หักล้างกันหรือสวนทางกันนะครับ แล้วก็เราก็สามารถหา คำนวณหา แรงเคลื่อนแม่เหล็กนี้ได้นะครับทั้ง demagnetizing และก็ cross magnetizing สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับก็คงจะเป็นในเรื่อง ต่อจากตรงนี้แหละครับเพราะว่า armature reaction เนี่ยมันมีวิธีแก้ของมันอยู่นะครับ ว่าจะทำยังไงไม่ให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงดันที่ขั้วเนี่ยมันลดลง เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ EP ต่อไปนะครับสำหรับ ปฏิกิริยาหรือว่า armature reaction ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ